ทำไมทหารกัมพูชาถึงพลาดที่ทำแบบนี้ และเพราะอะไรทหารกัมพูชาถึงไม่มีทักษะสไนเปอร์ที่ดีมาฟังกันนะครับ โดยจะเห็นได้เลยนะครับเป็นภาพโพสต์ใน Twitter นะครับว่าทหารกัมพูชาได้โชว์สไนเปอร์แบบนี้นะครับซึ่งจากในรูปคาดว่าจะเป็นรุ่น แอล อาร์ สอง นะครับประเทศผู้ผลิตก็คือมหามิตรแท้ของไทยจีนนั่นเอง อย่างแรกนะครับจุดผิดพลาดอย่างแรกก็คือมีการนะครับใส่นะครับผ้าสีแดงโพกหัวแบบนี้นั่นเอง เพราะมันเป็นจุดเด่นมากเมื่อสไนเปอร์ฝั่งไทยส่องมาเนี่ยรับรองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับและอันที่สองจะเห็นได้เลยนะครับว่าชุดในการยิงเนี่ยนะครับจริงๆถ้าเป็นหน่วยซุ่มยิงพร้อมกับปืนไรเฟิลแรงสูงแบบนี้เนี่ยนะครับควรจะใส่ชุดแบบ ghillie suit ซึ่ง ghillie suit มันคือชุดพรางทั่วไปของหน่วยสไนเปอร์ไม่ใช่ความลับทางทหารนะครับ และประการที่สองนะครับอย่างแรกการเล็งแบบนี้นะครับโดยไม่มีนะครับที่ปิดกล้องเล็งนะครับหรือไม่มีที่กรองเลนเนี่ยอันตรายมากเพราะปกติแล้วนะครับปืนซุ่มยิงหลายรุ่นจะมีที่ปิดกล้องเล็งแบบนี้เมื่อไม่ต้องการใช้งานก็ปิดไว้ลดการสะท้อนแสงนะครับหรือจะมีที่กรองแสงเลนแบบนี้นะครับลดแสงสะท้อนได้ และการที่ทหารกัมพูชาทำแบบนั้นเนี่ยนะครับจะทำให้พลชี้เป้าของทหารบกไทยสามารถมองเห็นได้จากง่ายดายเนื่องมาจากแสงแดดก็จะสะท้อนผ่านเลนนั่นเองนะครับและทำให้พลซุ่มยิงทหารบกไทยเก็บแต้มได้อีกหนึ่งแล้วเห็นได้เลยว่าทหารเขมรนั้นอ่อนแอมากๆนะครับสู้ทหารไทยไม่ได้เลยจริงๆและถึงแม้ว่าทหารเขมรจะทำการยิงตอบโต้ได้นะครับก็อาจจะเสี่ยงโดนแสงสะท้อนแบบนี้และโดนทหารบกไทยยิงตอบโต้กลับไปได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับและปืนแบบนี้เป็นปืนแบบ Anti Material Rifle นะครับคาดว่าจะมีแรงถีบที่สูงมากจะเห็นได้เลยว่าตำแหน่งการวางปืนเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะมีลักษณะเฉียงแบบนี้นะครับเมื่อทำการยิงแล้วมีโอกาสที่แรงถีบปืนจะส่งผลให้ไม่โดนเป้าหมายนั่นเองและนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารกัมพูชาถึงผิดพลาดและขาดทักษะนะครับเห็นได้เลยว่าอ่อนแอกว่าทหารไทย